Yeah. The green one over there. Last one. Yeah, pick up. Bring here. Bring to mommy. Yes. Thank you. ขอบคุณค่ะ Yeah. Sit down. Sit down. Yes. อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ first สวัสดีค่ะสวยๆ Over there. Over there. Over there. สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะสวยๆอ่ะ say hi. Say hi. Give a kiss. Give a kiss. Give a kiss, not to your nose. Come on. Give me five. Five. <laughs> Hello baby. ก็สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้สิพามาออกกำลังกายในส่วนของก้นของขากัน โดยที่ใช้อุปกรณ์ที่เป็นยางยืดตัวนี้นะ หรือถ้าไผ่บ่มีกะเดี๋ยวคอยสิเฮ็ดท่าให้เบิ่งระหว่างที่มียางยืดกับบ่มียางยืดเนาะกะเดี๋ยวสิเฮ็ดท่าให้เบิ่งทั้งสองแบบYou want mommy use this one? Okay. Thank you. Give mommy. Okay, mommy use this one too. Okay. เดี๋ยวสิใช้ตัวนี้เล่นก้นเล่นขา คือเล่นท่าเล่นก้นเล่นขานี่นะถ้ามียางยืดเขาก็เคยบอกแล้วเนาะว่ามันสิเห็นผลเร็วเพราะมันไปเพิ่มแรงต้านเข้าไป แต่ว่าช่วงโอเคโอเค baby ปกติสิเล่นกับตัวนี้ดุเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาเล่นกับตัวนี้กันละกัน แต่ถ้าไผ่บ่มีกะบ่ใส่ก็ได้หรือไผ่ถ้ามีตัวนี้อยู่กะใส่ตัวนี้ไปก็ได้เนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งกันละกันว่าท่าที่คอยเล่นนี้มีบ่หลายท่ามี 2-3 ท่าเองแต่ว่าเล่นกับตัวนี้กับแบบนี้ให้เบิ่งกันละกันอะแล้วกับแบบที่บ่มีแบบนี้เนาะอ่ะลองเล่นเบิ่งเลย ถ้าไผ่มีแบบนี้ อันนี้นะถ้าไผ่มีแบบนี้มันสิเล่นได้ทั้งแขนทั้งขาเฮาเอามาเล่นขาเฮาก็ได้มาเล่นแขนก็ได้ แบบว่าเฮาเอาไปเกาะใส่อย่างแบบมัดไว้แบบนี้แล้วก็ดึงแบบนี้นะWhat? Oh, this one is a turtle. Is a dog. Duck. This is a bear. This one mommy don't know English how to call. Look like ตูน <laughs> What's that mean ตูน <laughs> บ่จักภาษาอังกฤษจะมาเอิ้นคือหยังเนาะ มันเอิ้นว่าหยังเนาะ มันอยากคือตูนเนาะ <laughs> แม่ก็ดีไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> This one turtle. This one duck. This one dog. How dog bite? Where dog bite? Oh, dog bite right here. Dog bite. Ooh, bite, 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 bite your stomach, okay?
Alright, can you sit like here? Mommy make a video little bit, okay? Mommy play with you, okay? Play with your friend, okay? See? See? When mommy <laughs> want to make video always like this, why? Okay, but you give this one for mommy, okay? Later you give this one for mommy, okay? Why? You want this one? <laughs> ลูกอยากได้อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวสิมาเล่นให้เบิ่งเนาะ ยามข่อยเล่นกับยางยืดอันนี้กะ เล่น <laughs> ข่อยกะสิเล่น เอาเข่าตั้งพื้นเอามือจับยางยืดไว้เส้นหนึ่งโอเค work out baby let's go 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 work out กาซีทีบตีนขึ้นไปข้างหลังแบบนี้ให้สุดๆเลย สุดๆจนแบบว่ามันตึงยางยืดแบบนี้นะ ข่อยกะสิเล่นแบบนี้แหละ ข่อยสิมักเล่น3เซตเซตละ15เทื่อแบบนี้นะก็เล่นทั้งสองข้างข้างซ้ายข้างขวาข้างละ15เทื่อเนาะเป็นเซตไปทั้งหมดกะ3เซตแบบนี้นะข่อยสิมักเล่นเห็นบ่ยามถีบขึ้นไปก็สิเอาจนตึงอย่างยืดจน ขาก้นนี่ก็สิตึงเลยแบบนี้นะ สิตึงทั้งขาทั้งก้นเลยอันนี้คือท่าที่ข่อยมักเล่นกับยางยืดตรงนี้เนาะกะทั้งสองข้างคือกันข้างซ้ายข้างขวาแบบนี้เนาะก้นมันสิรู้สึกตึงๆเลยกับขา ข่อยก็สิเล่นแบบนี้แหละ ถ้าเฮาบ่มียางยืดก็เล่นท่าคือกันนี่แหละแต่ว่า บ่ใส่ยางยืดเนาะแต่ว่ายามเฮาใส่ยางยืดเข้าไปแล้วมันสิเกิดแรงต้านขึ้น มันสิเฮ็ดให้เฮาอ่ะได้ใส่กล้ามเนื้อส่วนขาส่วนก้นหลายขึ้นแบบนะ Your friend give her a kiss give her a kiss Oh she poo poo. Okay, smell her, she poo poo เนาะ Oh, she have poo poo. Oh, so smell. Oh, that means she poo poo. Okay, change diaper right here. Change her diaper. Come to change her diaper right here. She poo poo. Okay, smell her. Oh, she poo poo. Oh, she poo poo. Go change her diaper. Go. Smell again. Oh, she poo poo. Oh, so smell. แล้ว what about you? You poo poo เนาะ Huh? Huh? <laughs> เอามาท่าต่อมาเลยเนาะท่านี้กะ ฮะ Can you sit like here? Go check your friend. She have to change diaper, okay? Go check her friend. Your friend. <laughs> Yes. Have diaper, change diaper. Oh, no good. Smell. She have a diaper. Have to change. Smell. Okay. No, no, no. Don't hurt mommy like this. Like this no good, baby. Like this no good, okay? No. Don't do like this. Like this no good. Remember, mommy teach you hit people like this no good. You see, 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 see. Mommy hit your hand, okay? Mommy hit your hand like this, okay? Like this no good. No, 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 no.
Don't do like this, okay? No, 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 no. Understand? Give a kiss. Give a kiss. <laughs> โอเค กามาท่าต่อมาเนาะ เมื่อกี้นี้เฮาถีบขึ้นไปทั้งเทิงแบบนี้ แต่มาท่านี้คอยสิพาถีบออกไปทั้งข้างแบบนี้เนาะ แบบว่าเฉียงๆแบบนี้นะยามเล่นกะมันสิได้ทั้งในส่วนของ side pack เฮาและก็ในส่วนของขาของก้นพร้อมเฮ็ดแบบนี้เนาะ เห็นบ่ ดึงขาเข้ามาหาศอกเฮาแบบนี้แหละ ก็สิได้ทั้ง side pack และก็ได้ทั้งก้นเฮาพร้อมท่านี้ก็ดีการเล่นทั้งสองข้างคือกัน ข้างซ้ายข้างขวา แต่ค่อยสิเล่นท่ามันให้เบิ่งเนาะ Can you move, baby? ก็เท้ากระถีบออกไปแบบนี้แหละ ไปทั้งข้างเฉียงๆแบบนี้นะ แบบนี้แหละ เก่งขาเก่งก้นน้ำยามเฮาดึงขาเข้ามากับเก่งหน้าท้องเอาไว้เนาะ ตอนถีบขาออกไปก็เก่งขาเก่งก้นเฮาแบบนี้นะกะมาท่าต่อมา ท่าต่อมาก็ <coughs> อันนี้ค่อยสิ ถีบออกไปตรงๆแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้เนาะ แบบนี้แหละ เก่งขาเก่งก้นไว้ยามที่เฮาเล่น แบบนี้แหละ ข้างละ15เทื่อ ทางข้างซ้ายข้างขวานะ มัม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 โอ้เพิ่นเพิ่งตื่นนอนเพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าวต้องไปเอาข้าวให้เพิ่นกิน มัมมัม มัมมัมโอ้โอเคโอเค Wait a little bit, okay? 5 minutes. Can you wait 5 minutes? 5 minutes. Give me five. Five. เมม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 ก็ประมาณนี้แหละทั้งข้างซ้ายข้างขวาข้างละ15เทื่อ เล่นทั้งหมดกับ3เซตเนาะ อือฮะแล้วไป go มึงกูดึงแม่ไปข้าวไปกินข้าว โอเค one more time นะ mommy go โอเค อือฮึ อันนี้ในส่วนที่ไผ่ที่มียางยืดตัวนี้นะก็ไซกับยางยืดตัวนี้ แต่ถ้าไผ่บ่มียางยืดตัวเนี้ยเฮากับไซตัวนี้ก็ได้ แต่ว่ามันอยากไหล บอกไว้ก่อนว่ามันอยากไหลหรือว่าสิบ่ไซก็ได้นะ แต่ว่าขอสิแนะนำ เทคนิคเล็กๆน้อยๆน้อยๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งว่าสิเล่นคือใดกับยางยืดตัวนี้ โอเคโอเคโอเค 2 minutes 2 minutes ไป มัมมัม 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 Look at your friend, she poo poo, she poo poo. Smell her. Oh, she poo poo. Oh, poo poo. So smell. มัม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  มัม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  อ่ะเอาเป็นว่าถ้าที่ โอ้ Look at Papi. What's Papi doing? Papi shower? ฮะอยากกินนมแห้งละ Oh, let mommy give you this one. Oh, can you pay this one for mommy? Okay, pay how to pay this one? Put inside the bag, okay? Okay, can you clean up? Clean up and we go eat, okay? Put inside the bag. Put everything inside, okay? Let's we go, okay? การเล่นคือกันเฮากระถีบขึ้นไปข้างๆ Yeah, it's more baby, have more. ก็เฮากระถีบขึ้นไปข้างๆแต่ว่ามันสิถีบขึ้นไปบ่ได้สุดเห็นบ่เออถ้าถีบออกไปทางข้างแบบนี้ก็คือกัน มันสิบ่ได้สุด เห็นบ่เพราะว่าอย่างยืดเฮามันสิไหลยามเฮายกขึ้นแบบนี้ก็คือกันอย่างยืดเฮามันสิไหลเนาะถ้าเฮาใช้ตัวนี้แต่ก็ใช้ได้คือกันเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดกว้างแฮงแบบนี้นะแล้วก็ถ้าไผบ่มีก็บ่ต้องใช้อันนั้นก็ได้คือกันเนาะกะฝากไว้แค่นี้ละกันวิดีโอนี้กับลูกกับสี bye bye อย่างเดียวตอนนี้กะ <laughs> อยากกินนมแพงแล้วอ่ะ say bye bye. If you want to eat mum mum, say bye bye first. No, not mum mum. Bye bye. Say bye bye. Say bye bye. Bye bye. <laughs> Bye bye over there. Say bye bye. Bye bye. Bye bye. Can you say? Yeah. <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆ ขอบคุณค่ะสวยๆ ขอบคุณค่ะสวยๆ first อ่ะขอบคุณค่ะสวยๆ ขอบคุณค่ะ อยากกินนมยามอยากกินนมเสียดปากแบบนี้ละมัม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  อ่ะก็ไปแล้วเนาะขอบคุณหลายๆ ลูกกระกวนแน่ก็ต้องขออภัยก็เอาไปลองไปเล่นกันเบิ่งเอาลองไปเล่นกันเบิ่งเนาะกะลองเล่นเบิ่งบ่มีอย่างยืดโตโตใดเลยกะบ่ต้องใช้เล่นท่าตามที่ข่อยแนะนำมันสิได้ทั้งบริหารในส่วนของขาก้นแล้วก็ ในส่วนของขาหลังเฮาเนาะแล้วก็ก้นเนาะเอาลองไปเล่นกันเบิ่งแล้วกันมื้อนี้ก็ต้องไปแล้วว้าวค่ะซับๆซนๆ <laughs> วกไปวนมางงๆกะ ไว้พ้อกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะมื้อนี้ก็ต้องไปแล้วท่านผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามกด Subscribe กับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ข่อยกับลูกนำและใครอยากได้ชุดออกกำลังกายหรือว่าโปรตีนแม่นหยังกับของแบรนด์ไม้โปรตีนเนาะกะลิงก์ทางใต้นี้เข้าไป ช้อปปิ้งออนไลน์กันได้เลยกะถ้าใครอยากติดตามช่องทางอื่นอีกนำก็ค่อยมี IG มี page ลิงก์อยู่ทางใต้นี้เด้อค่ะไปกดติดตามกันได้มื้อนี้ก็ต้องไปแล้วแหละเอาไว้พ้อกันคลิปวิดีโอหน้าไปแล้วบ๊ายบายอาเซ่บ๊ายบาย เบอะเบอะเบอะนกวะ <laughs> อ่ะ bye bye first. Bye bye. อ่ะ bye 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 สวยๆ bye bye สวัสดีค่ะ How about สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ give mommy a kiss first. Okay, let's go eat. Okay, we clean up first. We clean up and we go eat, okay? You have to help mommy clean up, okay? I help mommy clean up. Come on. Right here. Put inside. Help mommy. Yes, thank you.